วัสดีค่ะคุณนะคะเราก็มา
ดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมา เล่น
รีวิวสลาม
สลามนะคะ
เอล
มาดูกันว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรมาตกแต่งนะคะมันก็ตกแต่งอะไรนี้เดี๋ยวเรามาจับฉลากกันนะคะ
อ่อนอ่ะ
นี่แบบนี้
ไม่แต่หนูอยากนั่งกับพี่อ่ะ
นะคะทุกคน
หนูยังไม่ถึง
มา จับฉลาก
ลืมตา
นี่เลยค่ะทุกคน ดอกไม้แล้วข้างหลังล่ะดอกไม้กับฝูงแต่เราไม่เอาดอกไม้เราจะเอาฟูอย่างเดียว จะไปจับอีก3อัน
หนูด้วยหนูด้วย ให้หนู
อ้าวได้แล้ว อะไรนะ
หนูด้วยนะ
เอาใหม่ใหม่แล้วนึงแล้วค่ะเราก็เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
หนูด้วย
แล้วสุดท้ายมุก
หนูจะเอาด้วย
แล้วก็โฟม เราจะไว้
อะไรอ่ะ
ไม้นะคะ อุ้ยแตกแล้ว พอแล้วเดี๋ยว เก็บ ก่อน
คืออะไรอ่ะ
โอเค ไม่รู้ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยที่เราจับฉลากนะคะทุกคน
หนูยังไม่ได้จับเลย
จะมี แม่ สีชมพูคือวงกลม ต่อไป
เย้ได้วงกลม
โอเคมา
พี่ของวงกลมหน่อย
จะมาตกแต่งอันนี้มุกใช่ไหมคะ
วงกลมหน่อย
ว้า <laughs> นี่เป็นมุกนะคะ
มือ ติดมือ
ก็จะเลือกสี เหมือนเดิมค่ะหลับตา
หนูเลือกหน่อยนะ
ปัง สีเหลือง
จิบ
อ่ะปล่อยสีชมพู
สีมู สีเขียว
เขียว ยายา ชมพู
อีกแล้ว
พูอ่อน โอเคนะ แต่จริงๆมีสีม่วงด้วยลืมมันเป็นสีชมพูใช่ไหม
มันเป็นต้องแกะ มันเทได้
ดอกไม้ไม่เอาเดี๋ยวเราจะเอาโฟม โฟม
โอ้มันอยู่ข้างหลัง
นี่ไงโฟม ต่อไปนะคะก็จะเป็นโฟม ใช่ไหม อันนี้ก่อนเลย
คิวตกใจ
จะเป็นโฟม
ไอคิวตกใจ
แต่อันที่เราใส่ไปก่อนก็คือ
คิวตกใจ
สีน้ำเงินนะคะวงกลมสีน้ำเงิน
อ่ะตลก เฮ้ยแม่ลองกินกลมๆ
แล้วก็ กี่เม็ดเดียว
เอาไม่น่าเทไปเยอะเลยเหรอ
ต่อไปก็โฟม
ตกระบาด
นะคะทุกคน
โหไม่ได้
โฟม
ติดมือ
อยู่ในนี้ นี่
อ๋อ เฮ้ย ติดนิ้ว
โอเคโต๊ะดีกว่าถ้าคนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะถ้าจับฉลากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะทำให้ใหม่มีหลายรอบเลย
โอ้โห อยากเล่นมั่งอ่ะ
เยอะมากๆเลยทุกคนว้าว
อยากเล่นอ่ะอยากเล่นมั่งอ่ะ
ไข่มุกหล่นค่ะทุกคนมาได้เลยในความคิดคุณ
ไอ้นะฉีก ให้หนู
ไม่มีอุปกรณ์เยอะมากแต่ว่าอันนี้จะแถมนะคะแถมคือ
เยอะเล็กได้ไหม ให้หนูเยอะเล็กได้ไหมอ่ะ
เราจะรอให้
เยอะเล็กอะ เล็กเยอะอะใหญ่เล็กอะ ขอบคุณนะ
นี่นะคะ
ติดนิ้ว
มีสีเดี๋ยวเราจะใส่สีหรือเราจะสุ่ม สีฟ้านะคะทุกคน
ดูด้วยดูด้วย
ฟ้า มันเหมือนสีมิ้นท์น่ะแต่มันก็เป็นสีฟ้า
ฟ้าเหมือนกันเลย
ไอ้อันนี้มันเขียว
แต่ของหนูเป็นสีมิ้น
สีมิ้น
ของหนูเป็นสีมิ้น ของหนูเป็นสีมิ้น
สีมิ้น จะใส่ให้หมดทุกสีเลยนะคะทุกคน
มันติดสลามอ่ะ
เอาสีมิ้นมา
ติดสลามอ่ะ
มันไม่ใช่มิ้น มันคือเขียว
เขียวมิ้น ขอหน่อยเขียวหน่อย
ปิดฝาด้วยนะ เราก็ใส่หมึกเรียบร้อยแล้วนะครับไข่มุกก็สีชมพูก็หล่นนะ หล่นอยู่ทุกทีทุกวัน โอเค
จ้า
สีก็จะเป็นประมาณนี้มันก็สีเดิมแต่ว่ามันก็จะ
ติดมือ
เดี๋ยวจะเติมสีม่วงเข้าไปอีกนะคะทุกคน
ติดมือ
ที่บ้านเรามีอีกเยอะเลยนะคะทุกคนสลามเยอะมาก
แต่ที่บ้านยายไม่มี
มีตั้ง18 17อันนะลืม เนี่ยค่ะ
ลูกขอสีหน่อย
นี่เป็นอุปกรณ์ที่เราเก็บไว้ในนี้นะคะถ้าเราซื้ออีกเราก็ต้องใส่ในนี้จะต้องไปซื้อกล่องใหม่มันจะเต็มเลย แค่อันเนี้ยก็เต็มแล้ว
น่าแกะ ไม่ได้อะ เอาอีก เอาอีก
มีด้านนี้
หนูขอดู
<laughs> นี่ทุกคน
ตรงไหนเอาสี
ใครอยากได้นะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ
เนี่ยหนูจะเอาสีสามสีผสมกัน
นี่คนสีก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ติดมือ ติดแขนนะแม่
แต่แล้วก็มีสลามอีกหลายอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
แม่ เล่นไหม
ไม่ก็ไอเดียมันติดมือ ไปล้างมือ
ไม่น่าหนูยังไม่มีเลิกเล่นนะ
แม่เอาให้หนูหน่อย นี่ไว้ อยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนนะ อ๋อ เดินเหยียบได้ไง โอ้มันก็ติดตกไม้นะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างในกันไป นี่ทุกคน จะโฟม แล้วก็จะอีก นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย